ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สวัสดีวันตรุษจีนค่ะ ดูเป็นทางการมากเลย
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดเล่งเน่ยยี่วัดเล่งเน่ยยี่สอง
ใช่แล้วครับ
บางบัวทอง
ถูกต้องจังหวัดนนทบุรี
บุรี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 
อะไรวะ
เทปแรกของเราเราไม่เคยทำ
รู้สึกตื่นเต้นกล้องไงไม่รู้อะ
ดู กล้องแม่งเออ
เก่งเลยอะ
ตากล้องหลอกอะ
ตากล้องรอ <laughs> ใช่ครับ
วันนี้เรามาที่วัดเล่งเน่ยยี่ทำไมมาที่นี่ ใกล้บ้าน
ใกล้บ้านใกล้บ้านก็เลยพามามาบ่อย
ใกล้บ้านอยากมา มาประเดิมประเดิมเทปแรกด้วยสิ่งมงคลที่นี่
ใช่แล้วเราจะมาเสริมดวงกันนะครับ ต้อนรับตรุษจ
ต้อนรับวันตรุษจีนสีแดงีมากเลยค่ะวันนี้
นใช่แดงแล้วก็ใส่เสื้อแมนมาก <laughs> เรื่องอะไรเขาไม่ให้ใส่
เพราะอะไรแต่งตัวไม่เรียบร้อยลืม <laughs> ยืมเสื้อพี่บอยมา เดี๋ยววันนี้เราพาไปไหว้พระวัดรับตรุษจีนกัน
ไป
ที่วัดเล่งเน่ยยี่ดูซิว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
ใช่แล้ว
ดูสถาปัตยกรรมภายสถาปัตยกรรมภายนอกสวยมาก
ถูกต้อง ใช่ ลิ้นพันกันมากครับ
ข้างในจะเป็นยังไง
สวยมากครับ
เสริมมงคลกันดีกว่าค่ะเฮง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 ไปเราไปดูกัน
ใช่ครับ ไปเลย ชู่กิ๊บหายไปไหนวะ หาผู้แดงๆนะ นั่นไง
หมดแล้ว ที่นี่เขาให้แต่งตัวเรียบร้อยอะค่ะ
ไปหมดละ
แต่มีผ้าถุงให้ยืม มีถุงใส่รองเท้า
นี่ครับ ถุงรองเท้า มือสอง
ต้องใส่รองเท้า ต้องแต่งตัวเรียบร้อยด้วยนะ มาคราวหน้านะ อย่างนี้ไม่ได้นะ อยากอยากตรุษจีนมาก
เออ ไม่ได้เลยอ่ะ ดูดิห
ไปไปัไหว้
นหลังดิ ดูว่าป้าที่ไหน
ไปไหว้พระกันดีกว่า
ไปไหว้พระครับไป
เสริมมงคลแล้ว
ต้องถือถุงนี้ไปด้วยนะเนี่ย มาช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ
คือแบบนี่เหมือนแบบเมืองต่างประเทศอ่ะ
你好你好你好
พระพุทธเจ้าสามพระองค์
อืม สวยมากเลยครับ
ในกลุ่มสามจะไปแปะทำไม ในแปะมีแต่เราสามคน
เดี๋ยวไปไหว้พระแป๊บนึงนะคะ
เรียบร้อยแล้ว
จากตะกี้เข้าไปไหว้พระประธานองค์ใหญ่สามองค์มาแล้วทีนี้เรามาดูข้างๆ
ใช่แล้วครับ
ตรงนี้สวยมาก
สวยมากครับ
ปกติจะเป็นจุดเดินแคทวอล์กค่ะ ได้ไหม
ไม่ใช่ ดูชุดด้วย
คือผู้หญิงที่มาที่เนี่ยจะเป็นชุด เอ่อ เป็นเขาเรียกอะไรนะ แฟชั่นคล้ายๆกันหมดเลย จะเป็นกระโปรงแบบนี้
ใช่ จะเป็นกระโปรงหลากหลายสีสัน คลุมหัวเข่า
สวยมาก นี่ดู
เป็นสถาปัตยกรรมจีนนะครับ นี่
มาถ่ายรูปได้
นี่เราใช้หินอ่อน ใช่ไหมหินอ่อนป่ะแบบนี้
อันนี้ไม่รู้
เป็นฮวงจุ้ยนะครับเนี่ยเห็นไหม
อันนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย
เรื่องจริงอันนี้คือฮวงจุ้ยเห็นไหมครับจะมีลูก
อ่ะดูดู พี่บอยเขาให้ความรู้
มีลูกอันนี้คือเปรียบประหนึ่งว่าเป็นลูกแก้วนะครับเนี่ยครับอยู่ข้างในนี้นะครับ อืมเห็นไหมล่ะ
ให้ความรู้ไม่รู้รู้จริงเปล่า
รู้จริง
รู้รู้จริงเปล่าไม่รู้ ตากล้อง
เดี๋ยวก่อนนะเขาให้เขาได้ใช่ปะเขาให้ได้ปะ
ลืมบอกไปว่าใช่ที่นี่เข้าได้ค่ะลืมบอกไปว่าที่เนี่ยคนอยากมีลูกเขาให้มาขอพรกับเจ้าแม่กวนอิม
พี่ขอยัง
หาผัวกัน เดี๋ยวเราจะขอพรเผื่อตากล้องนะ
ใช่ใช่ขอพรเผื่อทุกคน
ไม่ต้องมองขนาดนั้นด้วย อันนี้ใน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 วิหารนี้จะมีพระพุทธเจ้า ประมาณหมื่นลูกหมื่นองค์ หมื่นองค์อยู่ยังไงไปดูซิ อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดเล่งเน่ยยี่นะครับวันนี้ท่านไหนที่มาทำบุญกรุณาแต่งกายให้เรียบร้อยนะครับ
พนักงานต้อนรับ
นะฮะ
ย้ำมากเลยย้ำมากเลย
ย้ำมากนะครับเดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับไปสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะครับ ทั้งชื่อเป็นชื่อจีนนะครับ
ห้ามจับองค์พระ
ไม่จับไง ชี้เฉยๆปะ ตกใจหมดเลยเนี่ยเป็นชื่อทั้งชื่อคนไทยแล้วก็ชื่อคนจีนนะครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะพาลงลิฟต์อันนี้เป็นกิมมิกเลย มา
เป็นลิฟต์สำหรับผู้พิการแล้วก็ผู้ชราคนแก่นั่นเองนะครับกดเลย
เราจะพาลงลิฟต์ที่นี่
เราจะพาลงลิฟต์
น้อยคนที่จะได้ลง
ใช่ ว้าวเนี่ยยังไม่ขึ้นเลย
เพราะอะไร
ค้างเขาล็อกไว้แล้วพี่เขาล็อกไว้ไหมครับ เขาล็อกไหมครับ
ลิฟต์เสียครับ
อ้าว
ลิฟต์
เห็นไหมซื้อไปมา
รู้หรือยังว่าทำไมน้อยคนที่จะได้ลง
มาเออไป
ลิฟต์ลิฟต์เสีย
อุ้ยมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เขาบอกลิฟต์เสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองเพราะว่าเห็นที่แรกแจ้งว่าประตูมันเปิดไม่ได้
อ๋อ
อ๋ออ่ะพี่แล้วเข้าไปแล้วจะออกได้ไหมทีนี้ เราอยู่ที่ชั้นสามนะครับ
รอดูก่อนนะครับว่ามันเปิดได้ไหม
หนึ่ง
ถ้าถ้ามันเปิดแสดงว่าซ่อม
สอง
ส
แล้ว
สาม
าม
ไม่เปิด
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม ลิฟต์เสียค่ะ
พี่เสียจริงๆใช่ไหม
ไปไม่ได้
เดินอุ้ยมันขึ้นไปแล้วนู่น
ลองลองดูก่อน
เฮ้ยเราอยู่ชั้นสี่ไงเราอยู่ชั้นสี่
อ้าวเหรอ เออชั้นสี่ อุ้ย
ถึงว่าในไฟค่ะ
ไม่ตรงกระดานที่
เดี๋ยวไปสิเขาจะเดิน
นี่ โอ้โหลิฟต์กว้างมาก จุได้ประมาณ สามสิบกว่าคน พี่ไปด้วยกันไหมครับ อ้าวเขาให้ได้สามคนเหรอ การมาวัดได้มากินอาหารโรงทานเป็นสิ่งดีครับ
ทำบุญลงทานด้วย
อร่อยไม่ต้องปรุง อร่อยครับ
เออใช้ได้
ใช้ได้เลยเนาะ แต่ผมเติมน้ำตาลนิดนึง เพิ่มความหวานให้กับชีวิต
อ่าเอาเลยครับ ความหวานแล้วไม่เอาความเผ็ดเข้าไปอีกหน่อย
ความเผ็ดจะ
มันจะได้ balance กัน
balance ใช่ไหมครับ ได้ครับขอความเปรี้ยวหน่อยก็ได้ครับ
หวานอย่างเดียวไม่ได้
กำลังหิวเลยอ่ะ
บอกแล้วว่ามาทำบุญมีแต่สิ่งดีๆ บุญก็ได้ของกินก็มี
ไม่ตั้งใจว่า ตั้งใจว่าจะเลี้ยงแบบก๋วยเตี๋ยวน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ
ใช่ตอนแรกคิดว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เออจะไปเลี้ยงไง
แต่ก็ต้องไปนะ พูดแล้ว
จริงเหรอเดี๋ยวท้องแตกเปล่า
<laughs> ไม่แตก
เวลาเรามาวัดนะ ถ้าเขามีโรงทานนะ เรากินไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเราแบบว่าตะกะหรือเราอยากกิน่
ใช
แต่แบบว่ามันเป็นบุญน่ะแต่พอเรากินเสร็จแล้วอะเราต้องร่วมบริจาคด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยเขาก็ใช้เงินซื้อมาทำให้
ใช่ ใช่ ยัง
เรามีเราก็บริจาคตามกำลังทรัพย์ คนอื่นได้กินอีกเยอะเลย
ใช่ แล้วคนที่เขาบริจาคโรงทานเนี่ย เขาก็รู้สึกอุ่น อุ่นใจนะ เวลาที่แบบเขาทำแล้วก็มีคนมากินเยอะๆ กินจนหมดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เขาก็ได้ความสุขใจ เราก็ได้ความสุขจัง
ไหนๆเขาทำแล้วเราก็ต้องกินเนาะขอบ้างได้บอกว่าวะ
ใช่
กินก่อน ตากล้องกินไหมอ่ะ อ่ะ เออให้แต่เห็ดว่ะ กินเบาๆนะระวังร้อน
อร่อยจริง
อร่อยอ่ะ
อนุโมทนาสาธุกับคณะสาธุชนญาติโยมนะครับ ที่ นำ ราดหน้าอร่อยๆ มาให้ พวกเราได้กินกัน
อิ่มแล้ว มามาทำมาทานอาหารโรงทานแล้วเราก็จะไปบริจาคตังค์กัน
อร่อยมาก
เราก็ต้องทำบุญด้วย
ถูกต้องไปเลยครับ
เพราะเราเป็นคนสวยเราจะทำบุญ เราไปทำบุญกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำบุญข้าวสารวันนี้
ฝั่งไหนครับ
ทางโน้นค่ะทางโน้นค่ะ ถวายข้าวสารเพื่ออะไรอ่ะพี่บอย
ถวายข้าวสารเพื่อความเป็นศิริมงคล
เท่าไหร่คะข้าวสาร
เราจะได้แบบว่ามีกินมีใช้ตลอด
ร้อยถุงละหนึ่งร้อยเอาสองถุงค่ะ
เท่าไหร่ครับ สองถุงครับ
อ่ะหยอดค่ะเราหยอด
สองถุงนะ
หนักค่ะบุญหนักมาก
เขียนตรงไหนครับ
อ๋อต้องเขียนด้วยอะค่ะ
ต้องเขียนด้วย อ่ะพี่เขียนเลย มีกินมีใช้ไม่ขาดสาย มีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุข
ดอกน้ำ พับเข่งก้งจูเทียน ซึ่งเป็นพิธีสวดเสริมศิริมงคลแก่ดวงชะตา
อันนี้น่าจะเป็นจุดสุดท้ายที่เราจุด ละสุดท้ายที่เราจะมาไหว้พระ
และประกอบ
ใช่
ที่วัดเล่งเน่ยยี่แล้วคือจุดของเจ้าแม่กวนอิมเราจะมาขอพรเจ้าแม่กวนอิมก่อนนะ
พิธีบูชาธรรมบาลโพธิสัตว์ประจำปี เป็นงานบุญสำคัญ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้
จัดพิธีวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก
เซียมซี อธิษฐานไปขอพรไปแล้วก็เสี่ยงเซียมซีไปด้วย
โดยพระสงฆ์ทุกคนที่มีความประสงค์
ต้องนั่งให้ตรงองค์แม่กวนอิมด้วยนะ
รอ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 
ให้ท่านได้
ตรงด้วยเหรอ
สามารถติดต่อ
ท่านจะได้เห็นเราใช่ไหม
ใช่เห็นเรา
ได้ที่สถานีโทรศัพท์ สาม หนึ่ง
ความรักได้ด้วยความอดทน
ห้า หากท่านมีความประสงค์จะติดต่อศาสนกิจ
ดีอ่ะ ความรักด้วยอ่ะ
การขอความช่วยเหลือใดๆ
ยังมีความสุขจัง
และการแนะนำเพื่อ
ของฉัน
เลขสี่ดี
ให้วัดสามารถอำนวย
ของฉันดีอะค่ะ
เลขเก้าเลขดีจัง
ความสะดวกยิ่งขึ้น
แต่อันนี้ไม่ค่อยดีอ่ะ
ท่านสามารถติดต่อที่สำนักงาน
ความหมายกลางๆ
กลางๆ
ไม่เป็นไรเราบอกว่าถ้าเราได้เซียมซีที่ความหมายเรารู้สึกว่าไม่ดีหรือเราไม่อยากเอากลับไปเราก็บอกว่า
ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะได้รับความสะดวกในการมาสั่งสมบุญกุศล
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้หนักกลายเป็นเบา
เพื่อความเป็นศิริมงคลีแก่ท่านและครอบครัว
ร้ายกลายเป็นด บุญที่เราทำก็จะทำให้เราดีขึ้น
ไม่เป็นไรเขาบอกว่า
ขอบุญกุศลนี้จงเป็นประโยชน์เพื่อมรรคผลนิพพาน
ความรักได้ด้วยความอดทน
ต้องอดละทนละอึด
ในอนาคต
อดแล้วก็ทน
ด้วย
กาลสืบไปเบื้องหน้าเทอญ
ไว้ตรงไหนอะกลางๆเหมือนเดิม
เปล่าเอาไว้ที่เดิมแล้วก็ ขอพรขอพรเจ้าแม่กวนอิมต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกทริค เจ้าแม่กวนอิมเวลาขอพรขอลูกเนาะเขาให้ขอเจ้าพรจากเจ้าแม่กวนอิมที่มี ที่มีบริวารอยู่ด้วยแบบนี้ ที่วัดเล่งเน่ยยี่ขอลูกได้นะคะใครอยากขอลูก แป๊บนึงนะคะขอขอก่อน
ไปเลยครับ
พี่กราบนิ่มมากเลย
ห้าสี่สามสอง
จบลงไปแล้วสำหรับทริปไหว้พระเสริมมงคลวันตรุษจีนในวันนี้นะคะที่วัดเล่งเน่ยยี่สองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ใช่ครับ ใช่ ใช่ จังหวัดนนทบุรี ต้องบอกว่าต้องแบบนางงามอันนี้เขาพ่อพูดกันอะอะไรนะหนึ่งสองสามนนทบุรี
อ๋อ ทบุรี
ไม่ใช่ป่ะพี่
เออพอแล้วเหอะ <laughs> ไปแล้ว
อ่ะโอเคครับ
จบแล้วไงสำหรับทริปนี้
สุขกายสุขใจนะครับต้อนรับ
คลิปแรก
วันตรุษจีน
มันเป็นคลิปแรกสำหรับเรา
ใช่ ใช่แล้วครับ
ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่เราได้มาเสริมมงคลกันในวันนี้
ใช่ ใช่ครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับที่
ใช่ ให้ยืมเสื้อมาพี่อาร์ม
พี่อาร์มครับ
ค่ะ ตอนขอบคุณสปอนเซอร์ครีมกันแดดยังไม่มี
ใช่ยังไม่มี
ไม่มีอะไรอย่าลืมสับตะไคร้ช่องเรากันด้วย
สับครับช่วยกันสับหน่อยครับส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 ับ
ช่อง สับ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 แล้วคราวหน้าทริปหน้าเราจะพาไปที่ไหนกันอีก
ไปป่ะ
ไปบ้าง
ไปป่ะ
ไปกับเราก็สับตะไคร้มานะจ๊ะ
ใช่แล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ